ဖိခွါ ဖိခွါလံ
ဖိ
ခွါက့ၤလံ
บัว
ขาวมาหาผักกุ่มครับ มากับแม่ครับ นู่น ไปกับแม่ละ လဲၤလၢမိၢ်လၢ လဲၤမိၢ်လၢ ဖိခွါ ยิ้มหน่อย
ပနၤအံၤ ကျီအံၤ
ဘီဘီအံၤ ဖိခွါ ကလၢ မတၤလဲၣ်
ပဘီအံၤ
နထံၣ်နီၢ်ခီဧါ ไม่เคยเจอจริงๆ อ่ะ นี่ให้พ่ออะ เออ ปลี ลูกมันนี่กลัวไว้ก่อน อี เอาไว้จ้ะ เอะ เอะ นะ เนี่ย แล้วโม่ละ แล้วโม่เนี่ย พี่นี ถามพี่นีได้กินเปล่า เดี๋ยวจะส่งไปให้ พี่นีกินไหมผักกุ่มดอง หน่อเมียมาเด็ดให้เนี่ย
บอบอ บอบอ
เออ บอบออี บอบออี